สวัสดีค่ะ เอิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้าค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราจะไปช้อปปิ้งออนไลน์กัน
ช้อปปิ้งออนไลน์ช้อปปิ้งอะไรเหรอคะ
นี่ไง เลิฟมังกรฟ้าลอตเตอรี่ออนไลน์ เป็นแพลตฟอร์มลอตเตอรี่ออนไลน์ที่กำลังปังที่สุดในตอนนี้
แล้วเลิฟมังกรฟ้าได้ข่าวว่าปัง มันปังยังไงเหรอคะเอิญ
ทุกๆการสั่งซื้อจากเลิฟมังกรฟ้านะคะ เราจะได้ร่วมบริจาคกับมูลนิธิต่างๆค่ะ และยังได้ร่วมลุ้นรางวัลใหญ่กับสำนักงานใหญ่ด้วยนะคะ
นอกจากเราจะได้ลุ้นรางวัลแล้วนะคะ เรายังได้ทำบุญไปในตัวเลยนะคะ
ใช่แล้ว
คิดเลขไม่ออกเลยเหรอเอิญ
คิดเลขไม่ออกไม่เป็นไร เราสามารถไปเสี่ยง เซียมซี ได้ที่หน้าแอปพลิเคชันมังกรฟ้าเลย หน้าแอปพลิเคชันมังกรฟ้ามีช่องเสี่ยง เซียมซี ให้คุณลูกค้าเสี่ยง เซียมซี ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เมื่อเสี่ยง เซียมซี แล้วเราจะได้เลข สามารถสั่งซื้อเลขได้จากหน้าระบบเลยนะคะ
ถ้าเราไม่เข้าใจอะเราจะถามใครได้ไหมเอิญ
แอดไปเลยที่แอดเลิฟบลูดากอนมีแอดมินบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นอกจากทางไลน์แล้วเราสามารถหาเลิฟมังกรฟ้าได้จากช่องทางไหนบ้างคะเอิญ
เลิฟมังกรฟ้านะคะ สามารถค้นหาได้ทางเพจ Facebook ค้นหาไปเลยเลิฟมังกรฟ้า ช่องทางที่สองนะคะ สามารถค้นหาได้ที่เว็บไซต์ เลิฟบลูดากอน ดอท คอม ค่ะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ เราสามารถค้นหาเลิฟมังกรฟ้าได้จากแอปพลิเคชันมังกรฟ้าค่ะ ค้นหารหัสตัวแทน บี ดี ศูนย์ ศูนย์ แปด หก หก พี เราจะเจอกับหน้าร้านของมังกรฟ้าเลยค่ะ อยากรวยไหม
อยากรวยสิคะ จะรออะไร ต้องรีบไปอุดหนุนเลิฟมังกรฟ้าลอตเตอรี่ออนไลน์ค่ะ